โอมชานติ วันนี้วันที่ 10 เดือนมกราคมปี 2023 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน นี่คือชาติเกิดซึ่งลูกนั้นได้ตายในขณะมีชีวิต ลูกกำลังจะรับมรดกของลูกจากพ่อพระเจ้า ลูกได้ถูกลอตเตอรี่ที่ใหญ่โต เพราะฉะนั้นให้คงอยู่ในความสุขอันไม่มีขีดจำกัด คำถามของเมอรีในวันนี้ ลูกนั้นควรจะบอกตัวลูกเองอะไรเพื่อที่จะจบสิ้นความกังวลของลูกทั้งหมดแล้วจบสิ้นความโกรธของลูก คำตอบฉันเป็นลูกของพระเจ้า ฉันจะต้องมาเป็นผู้ที่อ่อนหวานเหมือนกับพ่อ ดังเช่นที่บาบานั้นอธิบายในหนทางที่อ่อนหวานและไม่ได้โกรธ ในทำนองเดียวกันฉันก็จะต้องอยู่อย่างอ่อนหวานมากๆกับคนอื่นๆและไม่เป็นเหมือนกับน้ำเกลือ เพราะฉันเข้าใจแล้วว่าทุกวินาทีที่ผ่านไปผ่านไปในละครนั้นเป็นบทบาทของละคร เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่ผ่านไปผ่านไปเป็นบทของละครเพราะฉะนั้น มีความกังวลเกี่ยวกับอะไร ให้พูดกับตัวลูกเองในหนทางเช่นนี้และความกังวลของลูกก็จะจบลงแล้วความโกรธของลูกนั้นก็จะหายไป บาบานั้นได้แสดงให้เราเห็นวิธีการในทางปฏิบัติที่เราจะรักษาสำนึกของเรา ให้อยู่ในละคร สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้ยกย่องชื่อเสียงของพ่อด้วยความประพฤติ และคุณธรรมที่สูงส่งของลูก ขจัดข้อบกพร่องปีศาจจุดที่สองอย่าได้มีการติดยึดอยู่กับร่างที่ผุพังเก่าๆของลูก จดจำร่างใหม่ของยุคทองของลูกแล้วก็ให้การช่วยเหลือที่แฝงตัวในการคงอยู่อย่างบริสุทธิ์ พรของบัพตดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นนายผู้ทรงอำนาจแล้วก็ให้ ดวงญาณที่นั่งอยู่ไกลๆถึงประสบการณ์ของความใกล้ชิดด้วยพลังของจิตวิญญาณของลูก ซ้ำขอให้ลูกนั้นจงเป็นนายผู้ทรงอำนาจแล้วให้ประสบการณ์ของความใกล้ชิดกับดวงญาณที่นั่งอยู่ห่างไกลด้วยพลังจิตวิญญาณของลูก ด้วยความสะดวกของวิทยาศาสตร์ลูกสามารถที่จะมีประสบการณ์กับสิ่งที่อยู่ไกลๆว่าอยู่ใกล้ลูกได้ ในทำนองเดียวกันด้วยสติปัญญาที่สูงส่งของลูกลูกสามารถจะมีประสบการณ์บางสิ่งที่อยู่ห่างไกลว่าอยู่ใกล้กับลูก ดังเช่นที่ลูกสามารถเห็นพูดแล้วเอา และให้ความร่วมมือจากผู้ที่อยู่กับลูกในทำนองเดียวกันด้วยพลังของจิตวิญญาณลูกก็ยังสามารถที่จะให้ ประสบการณ์ของความใกล้ชิดกับดวงญาณที่นั่งอยู่ไกลๆได้สำหรับสิ่งนี้ แล้วลูกเพียงแต่จำเป็นจะต้องอยู่อย่างมั่นคงในสภาพของการเป็นนายผู้ทรงอำนาจและก็มีสภาพที่เต็มและสมบูรณ์แล้วทำ พลังความคิดของลูกให้สะอาดคติพจน์ ผู้ที่ดลใจคนอื่นด้วยความคิดของเขาคำพูดและการกระทำของเขาเท่านั้นจะมาเป็นภาพลักษณ์ที่ให้การดลใจได้ ผู้ที่ดลใจคนอื่นๆด้วยทุกความคิดทุกคำพูดทุกการกระทำของเขาเท่านั้นจะมาเป็นภาพลักษณ์ที่ให้นิมิตได้อัจฉะโอมชานติ